โอ้ my god โอ้ ยอดไปเลยครับทางบ้านเพื่อนผม ไปแล้วนะครับไป
มาเหรอ
เฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้เฮ้ ไม่ชัดว่ะ
เป็นภาษาหันละเป็น เป็นมาปุเวสชีวิตเป็นมือกว่าเนี่ย
เดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน
เราจะลองกันนะ
มีน้ำมาหลายทางเลยตอนนี้ ตอนนี้ก็เตรียมของกินกันอยู่ ส้มตำเกาเหลาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลาเลย
ไอคริสคนดีคนเดิม สำหรับ EP นี้นะผมก็คิดว่าจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวบ้านเพื่อนนะครับ ก็มีนัดกับเพื่อนนะว่าจะไปทำบุญกันเนื่องจากทำบาปไว้เยอะ ก็เลยต้องไปทำบุญ คลิปที่แล้วผมก็ได้อธิบายไว้แล้วนะตอนคลิปที่แบบว่าไปกินกล้วยอ่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่าเพราะว่ามันเลทมาหลายนาทีแล้วนะตอนนี้ผมก็ได้เตรียมสัมภาระเรียบร้อยแล้วโอเค ไปกันเลย และในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านซอแคลุแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นบ้านของไอโบ ข้างหลังเนี่ยก็จะมีมิตซูบิชิจอดไว้ ตอนนี้ก็มารับเพื่อนเสร็จแล้วนะครับผมลีลาชิบหายกว่าจะอาบน้ำเสร็จครับเดี๋ยวเราเดินทางไปยังตะพิเดอกันเลยไปครับขึ้นมาโบ ไปแล้วนะครับไปแล้ว มีอะไร
โอ้ยเจ๊ ว่ากาคุยว่าแต่เม็ดตัวน้องไม่ดอกวีเลยไปให้เรามาเชียร์เล่นๆกันไหม
เออัด
มาเหรอ
เฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้เฮ้ ไม่ชัดว่ะ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนนะครับผม
โรงแรม
โรงเรียนสาขาบ้านตาพิเดอ โรงเรียนแม่งโคตรใหญ่
โรงแรมบ้านตัดที่เดอ มันเป็นอะไรจ๊ะ ดาวิกาลี
ดูนะครับผมทาง นี่ก็จะเป็นทางไปไหนวะเดี๋ยวก็ถ้า ทางก็ไม่ค่อยดีหรอกมีแต่ฝุ่น ตอนนี้ก็เลยลงมาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับผม ไม่มีคนขับ โบ้มึงขับรถเป็นไหมวะ
จบแล้วบ้า
ดูไอ้โบ้งงครับ
บ้าเลย
โชว์สเต็ป
nó cho lên bàn này
ไม่ฟังไกเจี้ยมาต้องไม่จี้เราโกนไปนะ
ตอนนี้ก็ได้มาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับผม เจริญก็ ต้อนรับอย่างดี ดูดิมีโค้กเย็นๆด้วย
ไว้ไม่สวย
ไม่ได้หล่อนะมึงอย่าโชว์หน้าเยอะ
มีแบบเลย
ตอนนี้ก็รอของอยู่นะครับผม ชิวๆ
บาโบโก
เดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน เดี๋ยวเจอกันที่แม่น้ำ เมื่อกี้ก็ไปช้อปปิ้งนะครับผม ตอนนี้เตรียมตัวลงน้ำ ซื้อของกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันดีกว่าวันนี้อากาศโคตรร้อนเลยนะครับผม ว้าว
จอยหรอปะล่ะจ๊ะ ไอ้จอยนี่
โคตรเขียวอะครับเพื่อนๆ
ไว้ปะอื้อเลยหรอกนะ
มีส้มตำด้วย
เตี้ยพี่ตอนละเตี้ยหล่อเลย
ส้มตำเกาเหลา แคบหมูกะหล่ำ อร่อยครับ
เนี่ย
ของกินพร้อมคนพร้อมกินได้
พี่เบน
เจ๊ผมเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนแล้วกันวิวโคตรดีอ่ะ ร้อนๆเลยนะครับ
โบ
ส้มตำครับคำโตๆ
ที่หนูไว้แล้วกูหรอ
ไม่รู้
ตัวสมากูเรียนนะ
เห็นก็ได้ อร่อยครับผม
เดี๋ยวมันได้เลยล่ะ
แล้วผม
ปลาร้า โอเคเดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเล่นน้ำนิดหน่อย น่าจะอยู่นานอยู่ แต่น้ำนี่โคตรน่ากลัวเลยอะ ตอนนี้ผู้กล้าจะทำการดำน้ำลงไปแล้วนะครับผม
กินน้ำแบบฟรีๆนะฮะ
<laughs> จับตาจับตูดไว้ดีๆ
อยู่ตัวนี้เนาะ
เนี่ยประมาณนี้นะ ดู <laughs> เดี๋ยวเราลงไปแล้วนะครับผม ดูความลึก มันจะซ้าย ดูเฮ้ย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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดูนะครับ หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย โคตรเชียวครับยืนดูเพื่อนเดี๋ยวก็ต้องลงไปละ ประมาณไหนวะ ประมาณคอครับไม่ค่อยลึกหรอก เอ๊ะ หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว เป็นไรเป็นไรเฮียดูหรอเนี่ยเด้อเฮ้ยเป็นไรวะเฮ้ย จริงเหรอสัตว์เด้อ มึงลงไปเลยนะ อะไร
นี่ครับหลัก เราก็จะทำการไปช่วยเพื่อนนะฮะ
เจ๊เพื่อนยังไงวะ
เมื่อกี้
ผมเท้าลอยมาอยู่ตรงนี้ ว้าย อายุมาเล็กหรือว่าเจอ แล้วเกือบเบื่ออะไรเหมือนกันก่อนไหม ขอบอกกันเลยนะครับว่า น้ำโคตรลึก แต่มันก็ไม่ค่อยหนาวนี่หว่า ตอนนี้ก็เล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับผม โคตรหนาวโคตรเหนื่อย ดูดิน้ำแค่นี้ น้ำแค่นี้ว่ายไม่ไปเลย อันนี้ก็เริ่มหนาวแล้วแต่ก็พักกินชิวๆนะครับผมโบ้ครับไม่ทราบว่าอร่อยไหมครับ ดูดิ ดูนะครับกินคนเดียวครับกินคนเดียว
มาเล่น
อร่อยไหมครับ
เฮ้ยพี่
อร่อยไหมอ่ะ
ไม่เคยกินมังกรครับ
เป็นเฮียอะไรมึงไม่เคยกินส้มตำเหรอ ฮะ
นี่ผักบุ้งแล้วก็
แล้วก็อะไรครับ
ก็เนื้อหมูแล้วก็ ผัก
เกี๊ยว มีเกี๊ยวไหม
มีแล้วก็มีเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
ฮะ กะหล่ำ
มีกะหล่ำแล้วก็ แค่นั้นแหละแล้วก็มีพริกมีเกลือ
นี่นะครับน้ำส้มตำที่จะต้องกินเนี่ยอร่อยนะ
นี่ดูนะครับวิธีกิน
เออ
ดูอะไรนะ กินดิ
ถ้าไม่เคยกินก็มากินกับพี่ได้นะ
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม หัวผมก็จะเปียกๆเดี๋ยวลอยเจริญมารับดีกว่า มันไปถอยรถนะ ดูมาแล้วดูแม่งมาแล้ว เฮ้ย
ด้วยเลย
ตอนนี้ก็เตรียมตัวกลับขึ้นไปที่หมู่บ้านตะพิเดอนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังกลับขึ้นไป ที่หมู่บ้านนะครับผม ทางเนี่ยซึ่งทางในแถบนี้มันค่อนข้างที่จะแคบ ก็ต้องใช้ฝีมือในการขับนิดนึง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องkritper ด้วยนะครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย